สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพี่เจ้าในช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ NARS เขาพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆของเขามาถึง สามสิบ ปีแล้วนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาก็พัฒนาลิปสติกเนื้อซาตินที่ดีที่สุดที่มีชื่อว่า NARS Explicit Lipstick นั่นเองนะคะ แล้วแพคเกจจิ้งก็คือปั๊มลายโลโก้ NARS แบบสวยงามมากเลยอะเราสามารถซื้อตัว refill ของเขาที่มีถึง ยี่สิบแปด สีในบ้านเรา มาเติมในแพคเกจจิ้งแบบนี้ได้เลยนะคะ ใช้เทคโนโลยี Lux Comfort Complex ช่วยให้เนื้อสัมผัสมีความเรียบเนียน ใช้แล้วปากนุ่มชุ่มชื้น เพราะมีส่วนผสมจาก Rose Hip Seed Oil และ Hyaluronic Acid ค่ะ เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่เป็นการเพิ่มสีสันเพิ่มความสวยบนใบหน้าของเราเท่านั้นนะคะ แต่เขายังคำนึงถึงการบำรุงริมฝีปากให้มีความนุ่มชุ่มชื้นและดูสุขภาพดีด้วยค่ะ บอกเลยว่าพี่เจ้าเป็นคนที่ริมฝีปากแห้งมากๆ แล้วก็มีร่องริมฝีปากลึกด้วยนะ ใช้ NARS รุ่นใหม่รุ่นนี้แล้วแบบชอบมากๆทุกตอนนี้พี่เจ้ามีน้องเขาอยู่ในมือสามสีนะคะ เดี๋ยวพี่เจ้าจะสวอชให้ทุกคนได้ดูทีละสีกันเลย ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่สีแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือสี Unauthorized ค่ะ เป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะทุกคน แดงแบบจี๊ดมากๆ จะเห็นว่าแค่ปาดเดียวสีเขาก็ชัดแล้วนะ แล้วพี่เจ้าลองเพิ่มนิดนึงตรงนี้นะคะ ก็ได้สีที่ดูชัดขึ้นไปอีก สีแบบสวยมากจริงอะ ชัดมาก แดงฉ่ำมาก แล้วเนื้อสัมผัสเขาดีมากเลยนะ มีความชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็เกลี่ยง่าย ปาดง่าย แล้วพี่เจ้าจะบอกเลยว่าเขามีความ stain ติดที่ริมฝีปากด้วยนะ พี่เจ้ามีสีผิวเป็นแบบออกไปทาง warm tone นะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าสาวๆ warm tone เนี่ยเหมาะกับโทนสีนี้มากๆเลย เพราะว่าทำให้หน้าดูแบบสว่าง พี่เจ้าจะลองซับลิปสติกให้ทุกคนดูนะ เป็นแบบนี้เลย ยังมีสีแดงแบบเห็นชัดเจนอยู่ที่ริมฝีปากอะทุกคน เอานิ้วมือลองแบบเกลี่ยๆดูก็มีติดนะคะ ติดนิ้ว แต่ว่าสีก็ยังติดปากแบบชัดมากอะมาที่สีต่อไปกันเลยก็คือสี Insolent นะคะ มาดูกันว่าเขาจะแซ่บแพ้ Unauthorized ไหมนะคะ แต่บอกเลยว่าไม่มีทางแพ้แน่นอน เพราะสวยมากทุกคน แต่ว่าสีนี้เขาจะมีความติดส้มนิดหน่อยนะ แต่ยังเป็นแดงที่แบบฉ่ำสะใจมาก สีนี้เป็นไงล่ะ เป็นแดงที่อมส้มที่ช่วยขับผิวให้หน้าดูสว่างมากขึ้นนะคะ คนที่มีผิว warm tone หรือว่าผิวเข้ม ผิวสีน้ำผึ้งกว่าพี่เจ้าเนี่ย ทาสวยแน่นอนทุกคน ใส่ฝอแบบแซ่บแบบฟาดมาก เป็นสีติดส้มที่ทำให้หน้าของเรามันดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็เนื้อสบายปากมากๆนะคะ มีความชุ่มชื้น สีนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งที่พี่เจ้าใช้บ่อยแน่ๆค่ะ เพราะว่าชอบสวยมาก ซับปากให้ทุกคนได้ดูกันนะ เขาเป็นเนื้อซาตินนะ ต้องบอกตามตรงว่าถ้าทานข้าวหรือว่า ดื่มน้ำจากแก้วหรือว่าใช้หลอดอะค่ะ ก็มีติดออกมาด้วยนะคะ แต่ด้วยความ stain ของเขาที่มันอยู่บนริมฝีปากเราอะทำให้ลิปสติกยังคงแบบอยู่เหลือบนริมฝีปาก คือมันเป็นอะไรที่เลิศมาก ทาครั้งเดียวจบอยู่ได้ทั้งวันจริงๆ พี่เจ้าลองมาแล้ว แล้วก็ยังมีสีที่แบบ อยู่ที่ริมฝีปากชัดเจนมากนะคะ ก็มีหลุดออกมานะ แต่ว่าปากดิฉันก็ยังแดงอยู่ค่ะทุกคนมันเลิศมากจริง และสีสุดท้ายที่พี่เจ้าชอบมากๆ แล้วล่าสุดก็ใช้ออกงานด้วยนะคะ ไปงานเปิดตัวของโซวาซูมา ก็ใช้ลิปสติกสีนี้เลยทุกคน Rendezvous นั่นเองนะ เป็นอะไรที่แบบชอบมากๆ ถ่ายรูปออกมาสวยมากทุกแสงทุกมุม สี Rendezvous เขาจะมีความแดงที่ติดส้มและปนน้ำตาลด้วยนะ เป็นสีที่สวยมากๆ เป็นสีที่ชอบที่สุดแล้วนะทุกคน ดูดิสวยมากอะ ยิ่งย้ำยิ่งสวย แล้วก็ปากมีความฉ่ำชุ่มชื้นมาก เนื้อลิปสติกรุ่นนี้ก็คือเป็นเนื้อซาตินที่ดีที่สุดของ NARS ในตอนนี้จริงๆ ทุกคนสีนี้ก็คือสีแบบตัวแม่ตัวมัมเลยอะดูดิ แล้วหน้าก็ไม่ได้คล้ำลงนะ ผิวก็ยังดูสว่างเหมือนเดิมนะคะ คนที่เป็นผิว warm tone เหมือนพี่เจ้าเนี่ยก็ใช้ได้แน่นอนทุกคน แล้วคือถ้าใครที่มีผิวที่เข้มกว่านี้นะ สายฝอเรียกแม่แน่นอนค่ะ ดีมากเลยอะแล้วเนื้อนุ่มทาง่ายเกลี่ยง่ายมาก ลิปยังอยู่ค่ะ ทาทั้งวันนะ เช้าถึงค่ำเอาอยู่จริงๆค่ะ เพราะพี่เจ้าลองมาแล้วนะคะ มันเลิศมาก เป็นไงทุกคนได้ความดูแบบ matte มากขึ้นไม่ได้ฉ่ำวาวเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็ได้ลุคที่ดูแบบลึกลับน่าค้นหาสวยแนะนำต้องมีสักแท่งค่ะ และสีที่แนะนำก็คือแบบไม่รู้จะแนะนำสีอะไรดีทุกคน เพราะว่ามีเฉดสีให้เลือกเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น นูดส้มแดงนะคะ ก็คือแบบสีจี๊ดจ๊าดจัดจ้านจริง แต่ว่าเขาก็มีแบบ nude soft ๆให้เราได้ใช้กันนะ แต่สีที่พี่เจ้าอยากจะแนะนำก็คือใช้ได้ทุกผิวแล้วดูแบบฟาดมากๆ ก็คือสี Rendezvous ที่พี่เจ้าได้ใช้เนี่ยแหละค่ะ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำสรุปนะทุกคน แต่ว่าต้องขอมีสรุปกันสักนิดนึงค่ะ หลังจากที่พี่เจ้าใช้มาแล้วประทับใจมากๆนะคะ อยากจะป้ายยาให้ทุกคนมีลิปสติกรุ่นใหม่ของ NARS New Explicit Lipstick สักคนละหนึ่งแท่ง ปากดูแบบชุ่มชื้นสุขภาพดีนะคะ ไม่มีเลอะไม่มีติดฟัน เป็นอะไรที่พัฒนาเนื้อออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็ยังมีสีให้เลือกถึง ยี่สิบแปด เฉดสีด้วยกัน ตอบโจทย์สุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้า soft ๆเบาๆ หรือแต่งหน้าแบบ สายแซบสายฝอสายฟาดก็คือมีให้เราได้เลือกหมดเลย ตัว packaging ก็คือมีความแข็งแรงคงทน สามารถเปลี่ยนเป็น refill ได้แบบง่ายมากนะคะ มีความสวยมากจริงๆ ถือไปไหนก็เก๋ก็ดูสวยดูหรู ดู luxu มากๆ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือความติดทนนะ พี่เจ้าปาดครั้งเดียวตั้งแต่เช้าถึงเย็น ไม่ต้องเติมลิปสติกก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ความชุ่มชื้นอีกนิดนึงก็เติมแต่แตะนิดๆหน่อยๆก็ได้เม็ดสีที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วนะสำหรับวันนี้พี่เจ้าก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆเลยแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปนะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบการรีวิวของพี่เจ้าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ